หลังจากที่ตอนนั้นวิเคราะห์โครงหน้าของน้อง Leehan ไป ก็มีคนขอปากต่อ My long hair boy is back ค่ะ <laughs> ก็เราจะมาวิเคราะห์ปากกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ปากสวยมาก และคุณหนูคุณนาคุณตาคุณยายสามารถไปเป็น ref ฉีดปากได้เลยเพราะว่าสวยจริง ดู ratio กันก่อนเหมือนเดิมนะคะ คิดว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หรือไม่ก็ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสอง แบบนิดเดียวปากล่างเขาจะมีความ burn กว่านิดเดียว ขอบปากไม่ได้ยกขึ้นชัดหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่ามันคมอะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้เป็นจะงอยเห็นไหม มันเป็นหินงอกหินย้อย และความเป็นหินงอกหินย้อยนี่แหละคือธรรมชาติ ก็ธรรมชาติสร้างเขามาค่ะ ปากด้านข้างเขา invert เข้าไปค่อนข้างเยอะแต่มันไม่ยกยิ้มนะ จริงแล้วปากทรงเนี้ยผู้หญิงไทยอ่ะมีเยอะนะที่ปากบนทรงแบบน้อง Leehan เลย แต่เราขาดปากล่างไป เพราะปากล่างเราจะต้องมีความเป็นตูดเด็กมากกว่านี้ ปากของน้องเนี่ยเป็น cherry to the bomb เลยแล้วเป็นเชอร์รี่ก้อนที่แบบเห็นชัดมาก เห็นไหมเนาะอันนี้คือแบบเป็นก้อนเลยนะ ถ้าใครอยากฉีดนะคะ ทรงนี้เนี่ยปากบนอาจจะเหมาะกับคนที่มีปากค่อนข้างบางหรือปากหนาแล้วเราก็สามารถมาปรับ ratio กันก็ได้นะคะ เน้นตรงที่volume ปากล่างให้เป็น cherry bomb ใครไม่มีหินงอกหินย้อยอาจจะต้องเติมนะคะ ไม่ใช่กระจับนะ เป็นหินงอกหินย้อยนะทุกคน listen ด้านข้างเนี่ยอาจจะต้องฉีดให้มัน invert เข้าไปหมายถึงว่าให้มันพลิกเข้าไปแต่ไม่ยกนะคะ ใครชอบบอกวิเคราะห์โครงหน้าหรือปากไอดอลอย่าลืมกดติดตามมาก่อนเลยนะคะ กดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์ repost ด้วยค่ะ